โควิด มีผลกระทบไปทุกวงการจริงๆ มีผลจนทำให้หนูต้องตัดสินใจนอกใจนอกกายแฟนแบบจำยอม สภาพสถานการณ์ที่ทุกคนทำมาหากินลำบากแบบนี้ หนูชื่อหนูค่ะ อายุตอนนี้ ยี่สิบห้า ปี มีอาชีพเป็นเซลล์ ขายรถมือสอง วิ่งขายตามเต็นท์ต่างๆ และออนไลน์ด้วย หนูมีแฟนมาก็เจ็ดคนแล้ว แฟนคนปัจจุบันนี้หนูรักมาก พี่เขาอายุห่างกับหนูถึงสิบปี พี่เขาอายุได้สามสิบห้า น่ารักและอบอุ่นกว่าแฟนเก่าๆ ที่อายุรุ่นรุ่นเดียวกัน พี่เขาเข้าอกเข้าใจหนูทุกอย่าง ตอนนี้พี่เขาก็ตกงาน เพราะโควิด เลยต้องขับมอเตอร์ไซค์ส่งอาหารไปก่อน พอมีรายได้บ้างก็ยังดี เป็นหนูเองที่ต้องแบกภาระในบ้านแทบทั้งหมด ทั้งหนี้บัตร ส่งรถและอีกหลายในบ้าน ตอนนี้ขายรถได้น้อยลงมากกว่าเดิม จนต้องจำนำทองแล้วค่ะ หนูปรึกษากับแฟนว่ามีพี่เจ้าของเต็นท์รถที่หนึ่งที่หนูรู้จักชื่อพี่ชัยค่ะ รวยมากๆ มีครอบครัวแล้ว แต่ว่าเป็นผู้ชายรักสนุก ชอบเลี้ยงสาวๆ ไว้หลายคน พี่ชัยชอบชมว่าหนูสวย หุ่นดี ขาว น่ารักน่าเอ็นดู ทนุถนอม แล้วยังเคยชอบเอ่ยกับหนูว่าถ้าขาดเหลือเรื่องเงินก็มาปรึกษาพี่เขาได้ พี่ว่าไง หนูจะไปปรึกษาพี่ชัยเขาหน่อย ว่าจะขอกู้ตังสักห้าหมื่น คงพอค่าใช้จ่าย แล้วจะทำสัญญาขอผ่อนให้เขา แฟนหนูฟังแล้วก็ถอนหายใจเบาๆ อย่างอ่อนใจ นี่เรามาถึงขั้นต้องหยิบยืมเงินคนอื่นแล้วหรือนี่ เมื่อไหร่โควิดจะหมดไปเสียทีนะ อืม ลองดูนะหนู ลำพังเงินค่าวิ่งส่งอาหารของพี่ ก็พอแค่ค่ากับข้าวเท่านั้น พี่เกรงใจหนูเหลือเกิน จากนั้นหนูรีบติดต่อหาพี่ชัยทันที พี่ชัยให้ไปพบที่เต็นท์ของแก เพื่อพูดคุยตกลงกัน ได้ความว่าพี่ชัยจะไม่ให้ยืม แต่จะให้เงินเฉยๆเลยห้าหมื่น แต่มีข้อตกลงนิดหน่อย คือหนูจะต้องไปตามที่พี่ชัยเรียกหา ตลอดหนึ่งปี ไปเที่ยว ไปกิน ออกงานสังคมบ้าง ไปพักผ่อนต่างจังหวัด และไปแต่ละครั้ง ก็จะมีค่าเสียเวลาให้ทุกครั้ง เรียกง่ายๆว่า ไปเป็นเด็กพี่เขาหนึ่งปี นั่นเอง หนูกลับบ้านปรึกษาแฟนทันที พี่ว่าไง พี่ชัยเขาเสนอมาแบบนี้ ก็ได้หนู แต่หนูต้องติดต่อหาพี่ตลอดนะ ก็ได้ค่ะ งั้นหนูจะไปนะ หลังจากที่หนูตอบรับพี่ชัยไป พี่ชัยเขาก็พาหนูไปพักผ่อน ไปเปิดโรงแรมที่ภูเก็ต พอถึงที่พัก เราก็มาลงเล่นน้ำที่สระน้ำ พี่ชัยให้หนูใส่ทูพีซ เดินไปรอบๆสระน้ำ ที่มีแต่ฝรั่งเต็มไปหมด พวกเขามองตามกันใหญ่ เวลาที่หนูเดินผ่าน หนูเห็นฝรั่งผู้ชายบางคน นอนอาบแดดอยู่ พอเห็นหนูเดินผ่าน ถึงกับต้องคว้าผ้าขนหนูมาปิดเลยค่ะ จากนั้นหนูก็คอยรายงานแฟนว่าทำอะไรอยู่ พี่ชัยพาไปท่องราตรีในเมืองภูเก็ต เที่ยวผับแบบดื่มกันพอสมควร เสร็จแล้วก็หิ้วเครื่องดื่มมาดื่มต่อกันที่ห้อง ด้วยความเมา บวกกับที่พี่ชายก็ดูแล take care หนูดีมากๆค่ะ หนูเลยตกเป็นของเขาในที่สุด พี่ชายเอาใจเก่งมาก จนหนูเคลิ้มไปเลย เอาใจอย่างกับหนูเป็นเจ้าหญิงเลยค่ะ จะกินก็คอยป้อน จะนอนก็ทนุถนอม ทั้งที่หนูมาเพื่อใช้หนี้เขาแท้ๆ แต่กลับถูก take care เสียเอง แทนที่หนูจะต้อง take care พี่เขา ระหว่างที่อยู่กับพี่ชัย หนูเปิดสายคุยกับแฟนไว้ตลอดเวลา เพื่อความบริสุทธิ์ใจ ก็เรามาทำงานนี่ค่ะ ก็ต้องให้แฟนสบายใจ ถึงจะรู้จะเห็น จะได้ยินทุกอย่าง หนูคิดว่าหนูบริสุทธิ์ใจค่ะ แฟนหนูคงเข้าใจนะคะ ที่ยอมให้หนูมาได้ พี่เขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่า หนูต้องโดนอะไรบ้าง จริงไหมคะ แถมยังจะมาขอฟังอีก หนูก็ใจอยู่แล้ว เพราะหนูรักแฟนนี่คะ เขาขออะไรก็ต้องยอมแฟร์ๆกันไปค่ะ พี่ชัยบอกว่าในบรรดาเด็กของเขา นับว่าหนูเด็ดสุด พี่ชัยชอบหนูมานานแล้ว พี่เขา take care หนู ทั้งตัว โดยไม่รังเกียจที่หนูมีแฟนอยู่แล้ว พี่ชัย take care หนูทั้งคืน จนเกือบเช้า ตื่นอีกทีบ่ายๆเลยค่ะ พี่ชัยพาหนูไปเที่ยวต่อ ทานข้าวริมทะเล เสร็จแล้วก็ขับรถกลับกรุงเทพ เดินทางตอนกลางคืนค่ะ แล้วก็หาที่พักม่านรูดระหว่างทางกลับ พี่ชัยก็บอกให้หนูดูแลเขาบ้าง เพราะขับรถมาเหนื่อยแล้ว หนูก็ดูแล take care พี่เขา ตั้งแต่อาบน้ำยันเข้านอนเลยนะ จนเราทั้งคู่หลับไป เช้าอีกวันก็ขับรถเข้ากรุงเทพ พี่ชัยมาส่งที่หนูจอดฝากรถเอาไว้ ให้เงินหนูไว้ใช้หนึ่งหมื่นบาท แล้วหนูก็ขับรถส่วนตัว กลับบ้านค่ะ เมื่อกลับมาถึงบ้าน แฟนหนูรออยู่ที่บ้านแล้วค่ะ พอมาถึง แฟนก็กอดหนู หอมหนูยกใหญ่เลย แล้วก็ถามโน่นถามนี่ใหญ่เลย หนูก็เล่าทุกอย่าง ตั้งแต่ไปยันกลับให้แฟนฟัง ดูแฟนหนูจะตื่นเต้นเอามากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ขอรักต่อ หนูบอกว่าเหนียวตัว อยากอาบน้ำ พี่เขาก็ไม่ยอม จะรักหนูทั้งอย่างนี้เลยค่ะ หนูก็ต้องยอมค่ะ ต่อมา พี่ชัยนัดหนูออกไปอีก พี่ชัยโทรมาเสนอกับหนู ว่าจะยกหนี้ให้หมดเลย ถ้าหนูยอมให้พี่เขากินดิบกินสด แล้วยังให้ค่าขนมเหมือนทุกครั้ง แล้วขอต่อเวลาให้หนูอยู่เป็นเด็กเขาสองปี ทุกอย่างที่ตกลงกันผ่านโทรศัพท์ หนูเปิดลำโพง แฟนหนูนั่งฟังอยู่ด้วย รับรู้ทุกอย่าง หนูมองหน้าแฟน เชิงถามเขาว่ายอมหรือเปล่า แฟนหนูพยักหน้า รับทราบยินยอม หนูตอบตกลงพี่ชัยไปด้วยเสียงดีใจ พี่ชัยก็ดูยินดี ที่ได้ยินอย่างนั้น แล้ววางสายไป คราวนี้ แฟนบอกว่าต้องวิดีโอคอลให้เขาเห็นด้วย หนูหนักใจมาก เพราะยังอายอยู่ พอถึงเวลา พี่ชัยพาไปเที่ยว หนูจะเอามือถือ กดวิดีโอคอลเหน็บกระเป๋าสะพาย แล้วตั้งไว้เสมอทุกที่ที่ไป ให้แฟนเห็นตลอดค่ะ แฟนบอกว่าตื่นเต้น เหมือนได้ดูหนังแอคชั่น พี่ชัยสั่งลาบแดง กินดิบกินผักสดกับหนู มันอยู่ในสายตาของแฟนไปด้วยค่ะ กลับบ้านไปคราวนี้ ก็ไม่ต้องเล่าแฟนแล้วค่ะ กลับไปถึงแฟนก็รักหนูต่อทุกทีเลยค่ะ พี่ชัยก็ถูกใจหนูมากๆ ดูแลหนู จนตอนนี้หนูปลดหนี้บัตรเครดิต แล้วหนี้รถยนต์พี่เขาก็เคลียร์ให้หมดแล้วค่ะ แฟนหนูไม่ต้องไปขับรถส่งอาหาร เพราะหนูให้อยู่บ้านเฉยๆค่ะ พี่ชัยบอกว่าถ้าพี่เขาไม่มีครอบครัวนะ เขาจะให้หนูเป็นเมียหนึ่งของเขาเลย หนูบอกไปว่าหนูรักแฟน ทิ้งแฟนไม่ได้เหมือนกันค่ะ เพราะลำบากมาด้วยกัน พี่ชัยก็เข้าใจ สุดท้ายแล้วก็ต้องขอต่อเวลา โดยพี่ชัยเสนอ ปลดหนี้บ้านอีก แต่ให้หนูอยู่เป็นเด็กเขาอีก จนกว่าโควิดจะหายไปจากโลก เอาแล้วสิ แล้วเมื่อไหร่โควิดจะหมดไปสักทีล่ะคะ ทีนี้ ฟินเลยค่ะ สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านอดทน พ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ขอให้มีงานเยอะๆ มีเงินเยอะๆ พ้นโรคภัย ไร้โรคา ขอบพระคุณที่เข้ามารับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ